สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพามาเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดใน Facebook กันนะคะ มาทำยังไงมาดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเปิดแท็บขึ้นมาใหม่ค่ะ แล้วก็พิมพ์คำว่า KM Social นะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปได้ที่เว็บแรกตรงนี้เลยค่ะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบได้เลยนะคะ และใครที่ยังไม่เคยเป็นสมาชิกก็สามารถคลิกสมัครสมาชิกตรงนี้ก่อนเลยค่ะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะกรอกข้อมูลตามนี้เลยค่ะ ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่าน และอย่าลืมติ๊กข้างล่างตรงนี้ด้วยนะคะ สามารถใส่ข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะคะ หรือสมัครผ่าน Gmail ค่ะ สามารถกดคลิกตรงนี้ได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้วค่ะ เราก็จะกลับออกไปนะคะ แล้วกดเข้าสู่ระบบตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเจอกับหน้าตาของเว็บไซต์แบบนี้ค่ะ เราก็จะมาเลือกหมวดหมู่นะคะ วันนี้เราก็จะเลือกเป็นอันนี้ค่ะ เพิ่มคนดู live stream นะคะ แล้วก็มาเลือกบริการค่ะ สามารถเลือกบริการที่เราต้องการได้เลยนะคะ ค่ะ จากนั้นค่ะ กลับไปที่ Facebook ของเรานะคะ แล้วก็ไปที่ไลฟ์สดของเราค่ะ แล้วก็คัดลอกลิงก์ข้างบนตรงนี้นะคะนำมาใส่แถบข้างล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็ใส่จำนวนที่เราต้องการที่จะเพิ่มได้เลย ค่ะ ข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นเวลาแล้วก็ค่าใช้จ่ายเฉลี่ยทั้งหมดนะคะ เรากดส่งตรงนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ เมื่อสั่งซื้อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวแบบนี้นะคะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมค่ะ หรือจำนวนเงินไม่พอก็สามารถเติมเงินตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็จะมาที่เติมเงินค่ะ ค่ะ ช่องทางก็จะมีอยู่ทั้งหมด 2 ช่องทางด้วยกันนะคะ ขออภัยค่ะนะคะ ช่องทางแรกค่ะ ก็จะเป็นสแกน QR code ค่ะ ขั้นต่ำ1 บาท สูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้งค่ะ รับโบนัส 5% เมื่อเติม 1,000 บาทขึ้นไปนะคะ สามารถใส่ยอดเงินตรงนี้ แล้วก็กดจ่ายตรงนี้ได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็สแกนจ่ายตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะ สามารถอ่านคำแนะนำแล้วก็ทำตามตรงนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ เราก็จะมาดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นออเดอร์ของเรานะคะ ที่เราทำการสั่งซื้อไปทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะบอกค่ะว่าออเดอร์ของเรากำลังอยู่ในรอดำเนินการอยู่นั่นเองนะคะสำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้บริการหรือมีปัญหาเล็กน้อย อาจจะเป็นเรื่องออเดอร์ของเราที่ล่าช้าหรือยังไง ก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้เลยนะคะ ใส่หัวข้อเรื่องค่ะ แล้วก็ข้อความแล้วกดส่งตัวตรงนี้ได้เลยค่ะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนนะคะ สามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราได้เลยนะคะ หากเพื่อนของเราสนใจและได้คลิกเข้ามาใช้บริการนะคะ เราก็จะได้รับอัตราค่าคอมมิชชั่น 5% อีกด้วยนะคะ ค่ะ เราก็จะกลับไปดูยอดคนดูในไลฟ์กันค่ะว่าตอนนี้ขึ้นหรือยังนะคะ เดี๋ยวกดรีก่อนนะคะ แล้วก็รอดำเนินการสักครู่เดี๋ยวกลับมาอีกครั้งหนึ่งตอนที่ยอดไลฟ์ยอด stream ขึ้นกันเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้ยอดก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ KM Social นะคะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยค่ะ ลองเข้ามาใช้ ลองเข้ามาศึกษาดูได้นะคะสำหรับใครที่สนใจเราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปค่ะสำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ